ดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านแหม่มสติ๊กเกอร์ลำปางนะคะ วันนี้Ford Ranger นะคะ Ford Ranger ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ 2023 นะคะ มาใส่หลังคานะคะ หลังคาของรถรุ่นนี้ถ้าเสมอเก๋งจะเป็นหลังคาทรง SR5 นะคะ SR5 นะคะ ก็จะเป็นทรงลักษณะนี้นะคะ จะเป็นหลังคาลักษณะน็อกดาวน์ค่ะ ก็คือไม่ต้องใช้ตัวต่อหีบเพลงนะคะ ตัวนี้จะเป็นน็อกดาวน์เลย ก็คือวางปุ๊บเลยนะคะ แล้วก็ใช้แคมล็อกเลยนะคะ นี่ทำสีเรียบร้อยแล้ว ลักษณะฝาท้ายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ลองเปิดฝาท้ายให้หน่อยค่ะ อันนี้น่าจะเปิดคลายล็อก เปิดคลายล็อกนะคะ กระจกด้านหลังจะเป็นมีไล่ฝ้าให้เรียบร้อยนะคะ กระจกไล่ฝ้านะคะ แล้วก็มีไฟในเก๋งให้นะคะ ตัวนี้จะมีไฟในเก๋งให้ หลังคาจะใช้ลักษณะ ล็อกเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ล็อกไว้เลยนะคะ มีปุ่มตัวฝาท้ายให้ด้วยนะคะ กุญแจมีให้ทั้งหมด2ดอกนะคะ เวลาปิดก็สามารถที่จะเอาลงปกติอะค่ะ ปิดเหมือนปกติได้นะคะ ปิดปกติได้เลยนะคะ มีสลิป มีตัวสไลด์ล็อกให้ด้วยนะคะ ใช้กุญแจกันฝุ่นเข้านะคะ จะล็อกแล้วไม่สามารถดึงได้นะคะ ปิดลงมาตรงๆธรรมดาเลยค่ะ สนใจหลังคารุ่นไหนสามารถถามที่ร้านแหม่มสติ๊กเกอร์ลำปางได้นะคะ ร้านเปิดทุกวันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ